ไปไหนไปไหน ไอ้ห่าเกลี้ยงเห็นตัวอะไรเขาแน่วะไอ้เปรต บอกไอ้เกลี้ยงฮะมึงเจอที่มึงเจอนะตัวอะไรแน่ กระทิงกบกระทิง มึงยังยืนยันว่ากระทิงอยู่นั่น เออยังยอก็ยืนยันเลยนอนยันนางยันกูยังยันว่ากระทิงอยู่นั่นแหละเนี่ยเออ ใช่ตัวนี้ไหมเกลี้ยงฮะใช่ตัวนี้ป่ะตัวไหนนะข้างหลังกูเนี่ยเดี๋ยวกูดูเดี๋ยวกูรู้ฮะผมก็เห็นกูรู้เดี๋ยวดูดูใช่ไหม อี ตายห่าแล้วกบฮะ นี่มันใช่กระทิงไหมนี่ฮะนี่มันใช่กระทิงไหมนี่อะไรนะ นี่มันคาราบาวแดงหรอ คาอะไรนะคาราบาวแดง ไอ้เพื่อคาราบาวแดงเรามีเขายาวๆให้เห็น นี่มันก็มีเขามันก็ต้องยาวๆมันก็ยังตุ่มๆหอยตรงนึงตรงนึงนะ เว้ยเดี๋ยวพอเห็นกูแล้วพอเห็นกูน้ำลายฟอมุมปากเลยนะกบ เว้ยเจ้าคุณเอ้ยดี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  ว้า นี่หามือหน้าฟักใส่กบจริงเว้ย เดี๋ยวว่าถ้าว่าใส่กูเลยใส่มึงมันก็น่าฟักมือมันนะ เนี่ย ทำไงดีนะกบนะเดี๋ยวลองดูทางก่อน เฮ้ยพวกมึงสามคนเนี่ย มีความผิดต้องชดใช้ด้วยชีวิตกันทั้งสามคน โอ้ หาสารเตี้ยลงเตี้ยสารเตี้ย เตี้ยหาไหนนะมาหึมายืนทำนาอยู่นั่นนะ นั่นแหละมันพูดมันเป็นสารเตี้ยเราเนี่ยตัวจัดว่าความผิดอะไรมึงนะ ก็กูเลยกดกระทิงไปจะจับตัวกระทิงได้อยู่แล้วแต่พวกมึงนะเดินทะเลอะทะล่าเข้ามาซะก่อน เลยกระทิงที่ตลกตกใจพวกมึง วิ่งหลุดจากสายตากูไปชิด เป็นอันว่ากูไม่ได้กินกระทิงแต่กูมีพวกมึงสามคนไว้เคี้ยวเล่น แน่ ยังตัดสินใจเอาง่ายๆอย่างนั้นแหละ ต้องได้เยอะแดงๆอะไรมั่งเลยจ้ะ เออ แต่กูมองดูแล้วว่าพวกมึงเนี่ยมองเหมือนจะเด็กๆกันทั้งนั้นแล้วก็ หน้าตาไม่คุ้น พวกมึงมาที่นี่เพื่อหวังจะมาขัดลาภกูหรือเปล่าหรือว่ามึงจะมากลั่นแกล้งอะไรกูหรือเปล่าโอเกี่ยวมาเกี่ยวมาเกี่ยวมา แล้วมึงมาทำไมกัน ท่องเที่ยวท่องเที่ยว โอ้นี่มาท่องเที่ยว แล้วทำไมไม่เที่ยวที่อื่น ก็ที่อื่นก็ไปไม่โคตรมาไปมาหลายเที่ยวเลยก็มาที่นี่มั่งเนี่ยเที่ยวดงเที่ยวป่าเดี๋ยวนี้ก็ชอบเที่ยวกันนั่นกันนะ โอ้ท่องเที่ยวเหรอ ไม่ใช่คนที่นี่นะไม่ใช่ เอาละ ถ้าอย่างนั้น ไหนๆกูก็อดกระทิงแล้วงั้นกูเจอมึงสามคนนี่กูขอกินคนเดียวถ้าอย่างนั้น ถ้าให้กูกินเองกูกินหมด ถ้ากินเองกินหมดหมดสามคน ถ้าขอกูขอกินคนเดียว เยี่ย มึงว่าดีไหมมันขอกินคนเดียวกูดีนี่ดีนี่ให้มันตะกุกให้มันตะบัวมันคอแล้วได้หลักขโมยกินอะไรนี่มันคอแล้วคนเดียวแล้วเรามากันสามคนให้มันคนเหลือต้องคนอย่างดีนี่ยังกลับบ้านได้อะ งั้นมึงไปก่อนเพื่อนไป มึงไปก่อนเลยแต่กูไปก่อนเลยเนี่ยโอ้สบายใจกูไปแล้ว ไอ้ห่า พี่เลนอะไรนั่นนะ กูได้ให้ไปไหนแล้วมานี่มานี่มานี่นะกูได้ให้ไปตรงพันมารู้ไปไหนแล้วกูไปไหนนะให้มึงไปให้นางยักษ์กินกูได้พาพระลูกกลับบ้านกลับเมือง มึงอย่าคิดเสือกๆพันนั่นสิมึงส่งกูไปนี่แค่บอกกูอ้วนอ้วนดีพี่มันเมื่อไหร่เลยกูคนท้องก็ลองมานี่ มึงส่งให้กูไปกินเนี่ยให้มันกินอะไรเนี่ยมันกินเนื้อกูเดี๋ยวมาได้แต่ส่งที่น้ำที่โหลเดี๋ยวมันกินอิ่มเดี๋ยวก็ลงอีกตัวพอรถอีกองค์หนึ่งเรียบร้อย นางยักษ์มันพูดอะไรมามันต้องเชื่อมันก็บอกว่ามันเป็นคน พูดไม่มีเอาแกนสารอะไรมาโอ้มันพูดเพื่อหวังจะได้อย่างเดียว โอ้ งั้นตกลงไหมงั้นนะตกลงไหมว่าไงนะ ตกลงว่าให้มันกินไข่ไปเลยสักคนเดียวเรามาสามคนเราก็ต้องขับสามคนเต็มเรือ เฮ้ยตกลงได้หรือยังจะส่งไข่มากูกิน ตกลงมาเรียบร้อยแล้วส่งมาเลยกูกำลังหิว ไอ้ที่กูตกลงกูนี่ตกลงส่งให้มันไข่มันกินไปนี่แล้วมันตกลงอะไร ตกลงว่า กูให้มันกินไข่ไปเลย สามคนเนี่ยเพราะว่าเรามาสามคนก็ต้องกลับสามคนจะไม่ยอมทิ้งไปไม่ยอมทิ้งไข่ไว้ข้างหลัง ตกลงว่ามึงนี่ขัดใจกระถือดงเหรอขัดใจกระถือดง โอ้ย มันชื่ออะไรมาแล้วกระถือดง กระถือดงฮะมึงลองถามมันดีดูไหมนะว่าออกดอกยัง ถ้าออกดอกเลยถ้าออกดอกเลยเลยอีดอกกระถือ โอ้โห แหม ไอ้ฮะมันจะไม่ที่ยืนมาอยู่เลยเปรตยังพูดอยู่คนนี้มึง กูถามจริงๆบอกมึงเนี่ยเคยรู้จักกูมาก่อนไหม เคยไหมเคยเห็นมาบ้างไหม เรียก เคยเห็นมั้งไหมมึงอะที่คนตัวนี้ โอ้กูเห็นประจำอะกูเห็นประจำที่ไหนนะอยู่หาดเปียนนะ กูเห็นประจำ ยืนแช่น้ำอยู่แค่เอว วันนี้ถ้าขึ้นมาได้ไงวะ ใช่ไอ้เปรตคนละตัวกันนะคนละตัวที่นั่นก็ยังอยู่บนนั่นแหละแต่ไอ้นี่มันตัวใช่ตัวนั่นไหม ใช่มันใช่มันยังไม่เหมือนกันนะไอ้พวกนี้พันนี่มันก็เหมือนกันทั้งนั้นเลย ตกลงว่ามึงเนี่ย ไม่ให้กูกินใครสักคนเดียวก็แสดงกูต้องกินหมด มึงต้องพูดต้องคูอะไรนะกูกลัวมึงอยู่แล้วแต่ถ้ามึงจับได้มึงกินเลยจับใครได้กินกินไปเลยกูก็โลภมาแต่ถ้าจับได้นะกูจะตบไปปากทีก็แล้วกันมึงจะได้ตบหรือเปล่าก็ลองดูดิลองดูดีกว่านางมารอยากมาโมโหโกพาเอาจับเต้นหาปีเขา จับเลย นี่ ไอ้แก่ไอ้แก่ไอ้เลี้ยงเฮ้ย พาไปกินไว้ พาไหนแล้วกูพาไปกินไว้ก่อนเอารถไปก่อนเนี่ย รถไป รอมานานเลย ปล่อยทำไมวะกูจะจับมึงกินก่อนเพื่อน ปล่อย ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ ปล่อย ไปไหนวะ ไอ้เรื่องเว้ยระวังเว้ย มันมาแล้วเว้ยเรื่องหลวงเว้ย โอ้ย อยู่ไหนก็ว่าคนไม่แล้วกัน นี่ก็คือกันนั่งยักษ์ทิพย์ไปไว้ไปไว้ พี่กบจ๋าพาน้องไปด้วยพี่เลี้ยงจ๋าพาน้องไปด้วยดูที่วิ่งกินน้องกันเลย พี่ มารับน้องไปด้วยโอ้ยไปไหนกันหมด ไปไหนไอ้หนูน้อยมาไอ้พ่อเลี้ยงเลย ช่วยด้วยครับช่วยด้วย ช่วยด้วยเฮ้ยจะหนีไปไหน ช่วยด้วยช่วยด้วย เสียงตะโกนบอกร้องให้ช่วยร้องให้ช่วยต้องช่วยแน่ปล่อยไว้ให้แกเดี๋ยวจะแก้ไม่ไหว เสียงดังเจือยแก้วแววในหูกูอยากจะรู้เป็นเสียงใคร นี่ถ้ามาบรรลัยมันอยู่ที่นี่หรือจะมาบรรลัยอยู่ที่นี่กูไปดูที่ ชะไหน ถ้าช่วยได้จะช่วยไว้ นี่ดีกว่าสงสัยนักหนามันเป็นใคร ช่วยด้วยครับช่วยด้วย ช่วยด้วย ไอ้เด็กคนนี้หน้าตาน่ารักไล่วิ่งแล้ว ร้องไห้ช่วยด้วย แล้วใครทำอะไรไม่รู้นะ แล้วเออดูดิใครไล่ตามมาดูดิ โอ้ย กูนึกว่าใคร ที่แท้ก็ไอ้ หมาป่าคอยแย่งเนื้อถึกมลึกคาที่กูฆ่าตายแล้ว คอยมาลักขโมยกินอยู่พันนั้นแหละ ไม่รู้จะทำมาหากินเองไอ้จังไรนี่กูถึงขนาดว่ายังไม่ได้ฆ่าเพียงแต่กูไล่ต้อนมานี่ไอ้นี่เข้าขัดขวางกูเสียแล้ว โอ้ย ไอ้หมาป่ามึงถอยออกไปกูกำลังไล่กดจับเหยื่อของกูอยู่ มึงต่างหากที่ต้องถอยอีกก็คือดง มึงต่างหากที่ต้องถอย กูนี่ไม่ถอยอยู่แล้วเพราะว่าสถานที่ที่มึงยืนอยู่นี่ มันเป็นสถานที่เขตอภัยทาน อภัยทานบ้าบอคอแตกเลยของมึงวะ อภัยทานเพราะว่าองค์พระฤาษีอาจารย์ของกูอยู่จำศีลอยู่เป็นนิกิจประจำอยู่ในกุฏ แต่มึงมาทำแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่น รบกวนองค์พระฤาษีแสดงว่าไม่เกรงอกเกรงใจ เพราะนั้นกูมีหน้าที่ดูแลกุฏพระฤาษีเพราะนั้นกูจะไม่ยอมให้มันเนี่ยขยับต่อไปอีกไม่ได้ขาดแต่ถ้าหากว่าขืนดันทุรังเข้ามาจะหาว่ากูนี่ไม่เตือนแล้วจะบอกให้ <laughs> ไอ้แมวป่า มึงคิดว่า มึงจะเหนือกว่ากูว่างั้นนะ กูไม่ได้คิดว่าเหนือกว่าใคร แต่ถ้าหากว่าขืนดันทุรังเข้ามาเดี๋ยวมึงก็จะรู้ว่าความเจ็บปวดที่กูมอบให้มึงเนี่ย มันมากน้อยขนาดไหน ได้ กูไม่ได้กลัวมึงหรอกนะแต่ว่า กูจะถอยก็ได้แต่ว่ามึงต้องส่งเหยื่อสามคนนั้นเอาให้กูเสียเพราะกูสาไล่ต้อนมาแล้วจะจับมันไปกินเลย ไม่ได้ สามคนที่มึงว่านี้เขาเข้ามา หลบหนีร้อนมาพึ่งเย็น เพราะฉะนั้นถ้ากูจับเขาบวกเขาให้มันกิน มันก็เป็นเวรเป็นกรรมเป็นบาปบุญคุณโทษมากมายเพราะฉะนั้นมึงกลับไปตัวเปล่าดีกว่าจะไม่ต้องเจ็บเนื้อเจ็บหนัง จะไม่ต้องมี เลือดเนื้อมาทาแผ่นดินที่นี่ กูจะบอกไว้ให้ ไอ้แมวป่า นี่แสดงว่ามึงเนี่ยเรียกว่าตั้งตัวเป็นปรปักษ์กับกูเพราะฉะนั้นมามึงกับกูคงจะได้รู้กันว่าใครจะอยู่ใครจะไปแมวป่าโอ้โหท่าขอโทษที่กัลยาณมิฮาวะ กูเผลอหน่อยเดียวตีเสียแล้วเฮ้ยตีให้เจ็บหนักๆตีเจ็บๆกูจะได้ จะได้สู้ แต่มันตีเบาๆ อย่างนี้กูไม่อยากสู้อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวจัดให้ โอ้ แผลยังไม่เจ็บ เพียงแต่คันๆ เท่านั้นเอง เฮ้ย หนักกว่านี้อีก หนักกว่านี้ได้ ได้ ทั้งสองคน เจ้าแมวป่าก็ไหวพริบปฏิภาณดี สามารถยักษ์สามกระทือดง ก็เรียกว่าไม่ลง หวังจะฆ่าเจ้าแมวป่าเสีย แต่เจ้าแมวป่านี่ด้วยความระมัดระวังอย่างดี ถ้าเป็นโอกาสจะสั่งสอนให้รู้สึกตัวสักนิดบ้าง จ้า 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 อีกระทือดง กูนึกว่าจะแน่แค่ไหน ดูสิ ตีกูได้ ตีกูดี ตีกูป่นปี้ กูไม่เป็นอะไร กูตีมึงทีเดียวเท่านั้นแหละ ขี้เยี่ยวแตกลากเป็นทางไปเลย นี่ มึงจะได้เข็ดได้หลาบสักทีหนึ่ง มึงรู้ไหมว่ามึงจะเที่ยวตีกูป่นปี้ มึงตีกูเป็นห่าฝน ตีกูเป็นไม้เป็นแบบ กูก็ไม่เป็นไร เพราะว่ากูมีความอยู่ยงคงกระพันในเรือนร่างร่างกายของกู ดีนะมึงโชคดีอีกระทือดง เมื่อเช้านี้องค์พระฤาษีเรียกกูเข้าไปหา แล้วบอกว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป 7 วัน ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ถ้าเผลอไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเขาจะภายใน 7 วันนี้ ความอยู่ยงคงกระพันในเรือนร่างกูมันจะเลือนลางจางหายไปเสีย <laughs> อีกระทือดง ถ้ามึงมาเกินจาก 7 วันนี้ต่อไปแล้ว กูจะส่งมึงลงนรกให้จงได้ทีเดียว <laughs> คงจะเข็ดหลาบไม่กล้าเผยอหน้ามาต่อไปเป็นอย่างแน่ แต่ว่าไอ้สามคนนี่สิโว้ย มันเนี่ยหลุดรอดอย่างหวุดหวิด ถ้ากูเขาไม่ขวางเขาไว้ อีกระทือดงจับไปกินเสียหมด